ความลึกลับของสุนัขจิ้งจอกเป็นยังไง พวกเธอรู้ดีว่าความเคยชินเป็นต้นเหตุของการไม่ให้เกียรติกัน เพราะฉะนั้นจงอย่าเปิดเผยตัวเองจนเกินไป ตั้งแต่การเจอครั้งแรก พวกเธอจะรอให้ถึงเวลาโดยไม่ต้องรีบร้อน หรือว่าเร่งรัดอะไร เมื่อคุณพบผู้ชายครั้งแรก อย่าเอาแต่พูดพล่ามเพียงอย่างเดียว อย่าตื่นเต้นจนพูดไม่หยุด ซึ่งเวลาที่คุณนิ่งๆ ไม่วู่วาม จะทำให้คุณดูมีเสน่ห์นะกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ที่เพิ่งรู้จักกัน เขาตั้งหน้าตั้งตาเล่าเรื่องแฟนเก่าของเขาอย่างละเอียด ฉันไม่อยากจะฟังสักหน่อย แต่ก็ไม่ได้เบรกหรือว่าต่อว่าเขา ฉันยังคงทำตัวสุภาพ และถามเขากลับไปว่า อาทิตย์นี้คุณมีงานเยอะไหม ไม่พูดว่าเราเปลี่ยนเรื่องคุยดีไหม อย่างเด็ดขาด สุนัขจิ้งจอกแกล้งโง่จะไม่มีทางเอาเรื่องแฟนเก่ามาเล่าให้เขาฟังด้วย อย่าลืมนะคะว่าคุณเป็นของขึ้นหิ้งนะ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่มีทางมีเรื่องเสียหายอะไรมากมาย ที่จะต้องไปรายงานกับเขาด้วย เขาต้องรู้หรอว่าสามีเก่าของคุณเลวถึงขนาดขโมยข้าวของในบ้าน ไม่ส่งเงินค่าเลี้ยงดูลูก หรือมีพี่ชายที่อยู่ในแก๊งมาเฟียค้ายาเสพติด ถ้าเขาเป็นผู้ชายดีๆ เขาก็คงไม่ปลาบปลื้มหรอกนะ ถ้ารู้ว่าแฟนเก่าของคุณน่ะยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณด้วยนะ ถ้าเขาถามถึงแฟนเก่าของคุณนะให้ตอบเขาไปว่าเราแยกทางกันแล้ว เรามีความคิดเห็นที่มันไม่ตรงกัน ซึ่งถ้าเขาถามถึงเรื่องที่ไม่ใช่ธุระกงการอะไรของเขาก็ให้ตอบแบบกลางๆ และกำกวมเข้าไว้ แล้วเราควรจะเปิดเผยข้อมูลมากแค่ไหน ไม่ต้องบอกอะไรที่เลวร้ายของตัวเอง ก็เขาไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ว่า คุณไม่มั่นใจในเรียวขาของตัวเอง หรือคุณไม่เคยออกไปไหนมาไหนกับผู้ชายมา 7 เดือน 10 วันแล้ว ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องนี้นะผู้ชายชอบคิดเอาเองว่าถ้าเขาจีบคุณติดแล้ว คุณจะยอมทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เสียเขาไป คิดขนาดที่ว่าคุณอยากจะครอบครองเขาจนตัวสั่น เพราะคุณอยากจะแต่งงานกับเขาใจจะขาด อยากมีลูกกับเขาแทบทนไม่ไหว คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าคุณต่างไปจากผู้หญิงคนอื่นๆ คุณรู้สึกมั่นคง สบายๆ และมีความสุขได้ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีเขาก็ตาม เมื่อคุณมีความสุขอยู่เสมอ และคุณก็ไม่ได้ล่ามเขาเอาไว้ ผู้ชายจะรู้สึกดีเมื่อมีอิสระเสรีในชีวิตตัวเอง คุณอยากคุยเกี่ยวกับเรื่องไอศกรีมที่ชอบ คุยไปเลย ถ้าอยากคุยเกี่ยวกับการไปเที่ยวทะเลแคริบเบียน คุยไปเลย แต่ถ้าเกิดปัญหาในเรื่องที่ทำงานหรืออาการเศร้าซึมหลังจากที่ไปหาหมอแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีแนวโน้มว่าจะมีลูกยากแล้ว แล้วก็อย่าพูดเด็ดขาด เวลาที่เขาถามเกี่ยวกับตัวคุณ การไม่ตอบคำถามบ้าง บางคำถาม ไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติแต่ประการใดนะ เพราะว่ามันควรจะทำด้วยซ้ำไป คุณไม่ต้องแสดงออกให้เขาเห็นว่าคุณเป็นยังไงทั้งหมดในชีวิตของคุณ แม่สุนัขจิ้งจอกแกล้งโง่จะซื่อสัตย์ต่อตัวเอง สุนัขจิ้งจอกเป็นสัตว์ขนาดเล็กค่ะ ตามธรรมชาติแล้วสัตว์เล็กย่อมตกเป็นเหยื่อของสัตว์ใหญ่ เพราะฉะนั้นสุนัขจิ้งจอกจะรู้วิธีปกป้องตัวเอง และหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงโปรโมชั่นของการคบกัน แต่สำหรับสาวแสนดีจะเชื่อในทุกเรื่องที่ผู้ชายพร่ำเพ้อพรรณนา เพราะมันฟังดูดีนะ สาวแสนดีก็เลยปล่อยตัวปล่อยใจจนต้องเจ็บปวดในภายหลัง สุนัขจิ้งจอกจะฉลาดจะรู้ดีว่าในช่วงแรก ผู้ชายมีแต่จะหยอดคำหวาน เพราะฉะนั้นเธอจะต้องระวังตัวตลอดเวลา ซึ่งเรามาเปรียบเทียบสิ่งที่ผู้ชายคิด แต่ไม่มีทางพูดออกมาข้อที่ 1 ผมอยากมีเซ็กส์ มีเซ็กส์เท่านั้น ไม่ต้องการผูกมัดอะไรทั้งสิ้น แต่สิ่งที่เขาพูดออกมาก็คือ ผมอยากคบกับคุณไปนานๆ ข้อที่ 2 สิ่งที่เขาคิดแต่ไม่มีทางพูดออกมา เป็นของผมเถอะ แล้วผมจะยอมเป็นกิ๊กให้1อาทิตย์ แต่สิ่งที่เขาพูดออกมาก็คือ คนอย่างผมไว้ใจได้ ข้อที่ 3 สิ่งที่เขาคิดและไม่มีทางพูดออกมา ผมมีกิ๊กอีก3คน แทบจะสลับร่างไม่ทันเลยล่ะ แต่สิ่งที่เขาพูดก็คือ ผมไม่เคยเจอใครอย่างคุณมาก่อน ข้อที่ 4 เดือนนี้ผมยังพอมีคิวว่าง จะรับคุณไว้เป็นกิ๊กสักคน สิ่งที่เขาพูดออกมาคือ ผมเหนื่อยกับการออกเดทแล้ว เป็นแฟนกับผมเถอะ ลองทายดูซิว่าผู้ชายแบบไหน มีผู้หญิงมารุมรักมากกว่ากัน ระหว่างผู้ชายที่ชอบหยอดคำหวาน กับผู้ชายที่พูดอะไรตรงไปตรงมา แต่สิ่งที่ต้องดูให้ลึกอีกก็คือ เขามีอะไรแอบแฝงในคำพูดของเขาหรือเปล่า ซึ่งเขาไม่มีทางบอกคุณแน่นอน นักจิ้งจอกอย่างคุณก็จะต้องหาคำตอบด้วยตัวเองแล้ว เวลาที่สุนัขจิ้งจอกสังเกตเห็นอะไรก็ตาม เธอจะไม่โวยวายออกมา เพราะเวลาที่ผู้ชายไม่รู้ตัวว่าถูกจับตามองอยู่ เขาก็จะแสดงธาตุแท้ออกมาให้เห็นเร็วขึ้น เวลาเขาพูดถึงตัวเองหรือแฟนเก่า เพื่อทำให้เรารู้จักตัวตนของเขามากขึ้นนั้น แทนที่สุนัขจิ้งจอกอย่างเราจะซักไซ้เขาอย่างกับสอบปากคำคนร้าย เราจะคุยแบบสบายๆ เพราะความจริงมักจะหลุดปากออกมาเวลาที่คุยกันเล่นๆนี่แหละ เรื่องบางเรื่องที่คุณอยากจะรู้มันอาจจะสอดแทรกอยู่ในมุกตลกและคำพูดที่ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน ถ้าเขาเป็นหมาป่าที่สวมทับด้วยชุดลูกแกะ หนวดหมาของเขาจะโผล่แพลมออกมาให้เห็นเองนะ ซึ่งเวลาที่สุนัขจิ้งจอกอย่างคุณแกล้งโง่ รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลในตัวผู้ชาย เธอจะไม่เอาเรื่องนั้นขึ้นมาพูดกับเขา เธอจะคุยกับตัวเอง ดังสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีลินคอล์นบีจอห์นสันที่กล่าวไว้ว่า คุณจำเป็นต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรปิดปากเงียบไว้ แต่ถ้าเกิดไปบอกเขาขึ้นมาว่าคุณสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ในตัวผู้ชายซึ่งมันผิดปกติพ่อปลาไหลที่อยากมุดรูอย่างเขาจะพยายามหาทางเปลี่ยนเรื่อง โดยผู้ชายอาจจะพูดว่า คุณไม่มั่นใจในตัวเองหรือเปล่า อย่าเพิ่งตัดสินผมเร็วเกินไปได้ไหม แล้วคุณด่วนตัดสินเขาเร็วเกินไปจริงหรือเปล่า ไม่เร็วเกินไปหรอก แต่ความผิดพลาดอย่างเดียวก็คือการบอกให้เขารู้ตัวนะ สุนัขจิ้งจอกแกล้งโง่จะฟังเสียงในหัวของตัวเอง จะเชื่อในตัวเองที่ผ่านมาเธอดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีมาโดยตลอด เธอผ่านประสบการณ์มามากมายและเชื่อในการตัดสินใจของตัวเอง อย่าลืมนะว่าเธอไม่ได้รีบร้อน เธอเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของผู้ชาย เธอเชื่อสายตาตัวเองและที่สำคัญ เธอเชื่อในสัญชาตญาณดิบของตัวเองด้วย คุณสาวๆคุณรู้ไหมคะว่า สัตว์ที่กำลังถูกล่าไม่มีใครมองโลกในแง่ดีนักหรอก สุนัขจิ้งจอกก็เช่นกัน เมื่อมันสัมผัสได้ถึงอันตรายที่กำลังย่างกรายเข้ามา มันจะรีบโดดหนีไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งถ้าผู้ชายเขาเผยธาตุแท้ให้คุณเห็นแล้วว่า เขาเป็นคนอันตราย คุณก็อย่าไปอยู่ใกล้เขา ถ้าเขาแสดงออกมาโดยไม่ตั้งใจนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเขาเป็นคนอันตรายโดยสันดานล่ะคะ จบเกมเลย อย่าลืมนะคุณได้รู้ข้อมูลทุกอย่างที่ควรรู้หมดแล้ว ในช่วงที่รู้จักกันแรกๆ ขอให้ออกไปเที่ยวและมีความสุขอย่างเต็มที่ แต่อย่าเพิ่งเปิดเผยเรื่องส่วนตัวมากจนเกินไป ที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าใจร้อน วิธีนี้ไม่เพียงแต่ทำให้คุณฉลาดแบบสุนัขจิ้งจอกเท่านั้นนะ แต่คุณยังรักษาความอิสระเสรีเหนือสิ่งอื่นใดของคุณไว้อีกด้วย สาวแสนดีมักชะล่าใจไม่ยอมป้องกันตัวเอง เธอชอบสรุปเองเออเองว่าชีวิตนี้ช่างงดงาม จะมีเจ้าชายขี่ม้าขาวมาคอยปกป้องเธอเสมอ ส่วนคุณสาวร้ายหรือสุนัขจิ้งจอกแสนฉลาด จะไม่ยอมให้ความคิดเพ้อฝันหรือความหวังลมๆแล้งๆครอบงำความคิดของเธอเหมือนอย่างซินเดอเรลล่าหรอก เพราะเธออุ่นใจที่ได้ดูแลความปลอดภัยของตัวเองมากกว่า แทนที่จะมอบหน้าที่นั้นให้ผู้ชายเป็นคนทำแทน นี่เป็นวิธีที่สัตว์ป่าทั้งหลายทำเพื่อเอาตัวรอด พวกมันจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ และที่สำคัญที่สุด สุนัขจิ้งจอกผู้ชาญฉลาดเข้าใจและยึดหลักในกฎข้อแรกของธรรมชาติที่ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน